อ่ะวันนี้เราก็ยังอยู่กับ map Skibi Defense นะครับกับการรีวิวตัวละครที่ได้มาเมื่อวานเนาะเมื่อวานนะครับก็ทำการผ่าน Nightmare ที่ เจ็ด ก็คือ The Last Blade เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอเราผ่านเนี่ยเราจะได้ตัวละครมาอีกหนึ่งตัวละครคือ The Corrupted Juggernaut นะครับเป็นตัวละครเซินเจิ้น <laughs> เซินเจิ้นภาษาบ้านพี่ก็คือพวกยอมแมวเว้ยอารมณ์แบบอ่าตัวละครมันจะมี The Juggernaut อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้ และตัวนี้มันต่างกันแค่สีเว้ยสำหรับโมเดลดีไซน์ที่เขาออกแบบนะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ยต่างกันเยอะมากๆเลย ซึ่งตัว The Corrupted Juggernaut เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ The Corrupted Juggernaut ตัวสีม่วงตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดได้นั่นเอง ในตัวหลักนะครับเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ แต่ว่าตัว Corrupted เนี่ยจะโหดกว่าเยอะเลย อ่าเนี่ยอย่างตัว The Juggernaut ธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดทั้ง damage ลด cooldown อัพค่านู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ตัวนี้เวลาขึ้นมาอัพเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้นะครับ จริงๆต้องพูดว่าตระกูล Corrupted เนี่ยทุกตัวละครละกันไม่สามารถอัพได้ยกเว้นตัวนี้เว้ย Corrupted Upgrade ที วี Colossal ตัวเดียวเลยนะครับที่สามารถอัปเกรดได้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดได้สักตัวเลยพอกดอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นจอดำๆ อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างนี่เห็นไหม มันจะเป็นสีดำแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็น Dark Speaker Guy ก็ดำเห็นไหม ยู ที ซี ตัวนี้ก็ดำหรือจะเป็นตัวนี้ก็ดำเหมือนกัน ไม่เข้าใจทำไมถึงมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่อัพได้เว้ยในการอัพนะครับจะเห็นว่ามันใช้ Curse Key ซึ่ง Curse Key เนี่ยมันหายากมากเลยจะเป็นกุญแจสีแดงอะไรอย่างนี้แหละ ที่ใช้ในการสุ่มตัวละคร skin Curse สีแดงเนาะ ทุกวันนี้ก็หาแทบไม่ได้อยู่แล้วแม่งหาลำบากเหลือเกิน แต่จริงๆมันมีเทคนิคในการอัปเกรดนะครับโดยใช้พวกคูปอง คูปองเนี่ยเราสามารถหาได้หลายวิธีเลยยกตัวอย่างเช่น ข้างบนนี้นะครับมันก็จะมีพวก Tower Case ให้เราแลกเนาะไม่ว่าจะเป็น Win Quest เอ้ยอันนี้ไม่ได้นี่หว่าต้องเป็นไอ้ตรงนี้สิกล่องนี้กล่องนี้เนี่ยมันจะมีคูปองที่ rate ออกยากๆนิดนึงเนาะแต่จะมีแบบตัวธรรมดากับพรีเมียมอ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดูสักสิบกล่องแล้วกันเผื่อจะออก ไหนดูซิ อ่านี่ได้มาหนึ่งแล้วก็คือไอ้ตรงนี้แหละที่ หลายๆคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆถามกันเยอะจริงๆพี่อย่าพูดบ่อยแล้ว เราสามารถใช้อันนี้นะครับในการอัปเกรดได้เช่นกันใช้แทนตัว Curse Token ได้เลย ซึ่งจริงๆเนี่ยนอกจาก Curse Token มันก็สามารถอัพได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊งนาฬิกาที่จะต้องใช้นาฬิกาในการอัปเกรดก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับเพราะอย่างของพี่เนี่ยตัวอัพนาฬิกาเองพี่ก็ใช้พวกคูปองนั่นแหละในการอัปเกรดจนแบบตันไปสามอันละ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการอัปเกรดตัวละครที่แบบใช้ของหายากในการอัพแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เนื้อหาหลักในวันนี้กันดีกว่าเจ้าตัว The Corrupted Juggernaut เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ใช้เงินเยอะกว่าร่างปกติทุกอย่างเยอะกว่าหมดเลยแต่ความสามารถก็เยอะกว่าเช่นกันนะครับที่สำคัญอีกหนึ่งอันหนึ่งที่ชอบที่สุดนะจากที่พี่เคยลองใช้มาครั้งหนึ่งตัวละครนี้แม่งไม่ติด stun เว้ย ไม่รู้ว่าติดเฉพาะบางตัวหรือเปล่าแต่ที่ผ่านมาไอ้ร่างธรรมดา The Juggernaut อ่ะมันติดบ่อยมากแล้วก็เวลาไปลง Throwback Nightmare ใช่ไหมด่านอีเวนท์ที่แบบยากๆเลยอ่ะมันติดติดเป็นล้านวิอ่ะแต่ไอตัวนี้มันไม่โดนเว้ยไม่รู้ทำไม อาจจะแบบบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตัวละครนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใช้เงินเยอะมากแม้กระทั่งการกด skill ก็ใช้ถึง เก้าสิบห้า บี ก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเลย แต่ว่าใช้เงินในการอัปเกรดของคุณพี่ก็เยอะเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจัดทีมไปลงแบบ end raid ละกัน ก็จะไปเป็นพวกตัวละครที่ได้เงินเยอะๆเนาะ เออเดี๋ยวขอทำการจัดทีมสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ boost การฟาร์มเงินได้ดีอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น Secret Agent Secret Agent นี่ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ได้โบนัสเงินต่างๆด้วยใช่ไหมอ่ะ เอาโกโจมาช่วยแบก slow ช่วงต้นเกมสักนิดหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวอะไรดี Silver แล้วกัน Silver Camera Girl นอกนั้นเราก็เอาตัวฟาร์มเงินไปปกติอยู่แล้ว เออ G-Man ห้าจุดศูนย์ ไม่เอาไปแล้วกัน พี่ว่าไม่น่าได้ใช้ แล้วก็เอา Dark Speaker Guy ไปช่วยฟาร์มเงินอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็เป็นทีมประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นทีมที่ได้เงินค่อนข้างเยอะต่อ wave เลย และเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปลงด่านกันเลยดีกว่า เหมือนเดิม ลงแบบ end raid แล้วก็ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้หน่อยนะครับ และใครสนใจร้านเติม Robux ก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะ สำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆ ในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า สี่แสน ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map เก้าสิบเก้า Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับ โอ้เซตนี้เงินดีจริงว่ะ มา wave เจ็ดสิบห้า ได้เงิน หนึ่งจุดสี่หก billion มาระวังเลย The Corrupted Juggernaut โอ้โห มาพร้อมกับเสียงเลยนะ ประเด็นคือมันมีเสียงเกมเว้ย แล้วก็มีเสียงตัวละครอีกอันหนึ่ง เพื่ออะไรวะ <laughs> แทนที่มันจะเอาไปเสียงใดเสียงหนึ่งไปเลย ไหนดูดีไซน์สิ โอ้ มันเหมือนเดิมแหละ แค่ว่าเปลี่ยนสีใช่ไหม จากแดงเป็นสีโทน สีฟ้า น้ำเงินม่วงประมาณนี้เหรอ เอ้า อ๋อ นี่นี่นี่ โอ้โห เท่นะ ส่วนตัวพี่ชอบว่ะ ชอบมากเลย รู้สึกได้ถึงความโหดร้าย อ่ะ เรามาดูความสามารถกันบ้างดีกว่านะครับ เออ แต่ระหว่างนั้นพี่ขอปิดเสียงเพลงก่อน นี่ ปิดก่อนเลยนะ มันจะมีเสียงหลายอันทำไมก็ไม่รู้ เสียงเกมก็เสียงของเพลงตัวละคร แล้วปิดเสียงเกมไปเสียงเพลงตัวละครก็ยังอยู่เลยนะ สุดยอดเลย มาเริ่มดูความสามารถตอนหนึ่งดาวดีกว่านะครับ อย่างแรก Electric Orb เนี่ย damage แค่ แปดแสน เอง ดี พี เอส นะ damage ต่อวิ แปดแสน ไม่ได้เยอะเลย Shield Blast ทำลายก่อก็แค่วิละแสนกว่าๆ Hellraiser ก็ สี่แสน กว่า ทำไมเรียวกันมันแปลกๆวะทุกคน damage แปดร้อยสี่สิบ ล้าน cooldown Attack cooldown เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตามหลัก ดี พี เอส มันไม่ใช่อย่างนี้เว้ย ดี พี เอส สามล้านกว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะเป็นการก่อข้อมูลมั่ว Shoulder Cannon หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ Astro Laser เนี่ย หนึ่งจุดสามสอง ล้านต่อวิ คือหลักการคำว่า ดี พี เอส D-Dog ใช่ไหม Damage แล้วก็ พี เอส คือ per second แปลว่า Damage ต่อวิเว้ย เอา Damage มาหารกับ Cooldown มันก็จะเป็น ดี พี เอส เพราะงั้นไอ้ตัวเนี้ยข้อมูลน่าจะผิดพลาดไปนิดหนึ่ง ไม่นิดอะเยอะเลย อ่ะ พอขึ้น สอง ดาว โอ้โห ใช้เงินเยอะอยู่นะ สอง ดาว Electric Orb ขึ้นมาเป็น สามจุดสอง ล้านหรอ ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะ ไม่ได้เพิ่มเยอะมากแต่ใช้เงินเยอะมาก Shield Blast เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นล้านกว่าเรียวกันเนี่ย สิบสอง ล้านเป็นไปไม่ได้เว้ย พี่ว่าเกิน น่าจะเกินกว่านี้เยอะเลย พี่ว่าไอ้พวกส่วนอื่นๆ damage ไม่ได้แรงเว้ยเนี่ย มันใช้เงินอัพเยอะนะ แต่เพิ่มมานิดเดียวเอง สาม ดาวก็ใช้ หนึ่งจุดห้า billion หนึ่งพันห้าร้อย ล้านใช่ไหม Electric Orb ดี พี เอส ต่อวิเนี่ยกลายมาเป็น แปด ล้าน แปลกๆว่ะ <laughs> Shield Blast ล้านกว่า อันนี้ก็ไม่ได้แรง แต่ไว้ทำลายเกาะใช่ไหม เออ พอเข้าใจได้ Head Laser สี่ล้านเก้าต่อวิ เนี่ย Railgun อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านต่อวิ แต่ damage มัน หกพัน ล้านแล้วนะ Shoulder สิบสอง ล้าน แล้วก็ Astro Laser อยู่ที่ สิบสามจุดสี่เก้า ล้าน ใช้เงิน เจ็ดจุดแปดห้า บี ขึ้น สี่ ดาว ย้อนแย้งว่ะ ย้อนแย้งมากๆเลย <laughs> พี่ว่าเขาน่าจะเข้าใจคำว่า ดี พี เอส ผิดหรือเปล่าวะ เออแปลกดี เอางี้ดีกว่า เพื่อให้เห็นแบบความชัดเจนของมันเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปดู wave หลังๆละกันเนาะว่า ไอ้ skill เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนละกัน อ่ะ มาดูสี่ดาวซิ ขึ้นสี่ดาวถ้าไปห้าดาวใช้ เก้า บี Electric Orb ก็ สิบห้า ล้านกว่าๆต่อวิ อืม ไม่แย่ Shield Blast สอง ล้านกว่าๆ Head Laser เก้า ล้านกว่าต่อวิ Railgun เนี่ย เจ็ดสิบสาม ล้านต่อวิ แต่ damage แม่งล่อไป สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บี และ cooldown ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เฮ้ขัดใจวะ <laughs> Shoulder Cannon ยี่สิบสองจุดห้า ล้านต่อวิ แล้วก็ Astro Laser นะครับ ยี่สิบห้าจุดสามสาม ล้านต่อวิ ใช้เงิน เก้าจุดศูนย์ห้า บี ขึ้นขั้นต่อไป เยอะจัดเลยพี่ชาย ถึงเวลาขึ้น ห้า ดาว ใช้เงิน เก้า บี โอ้โห ขั้นต่อไป ยี่สิบ บี เยอะจัด เยอะมาก รวมๆนี่เยอะมาก แต่ว่าจำนวนดาวเนี่ยมันน้อยนะครับ มีแค่ไม่กี่ดาวเมื่อเทียบกับตัวหลักเนาะ อ่ะ พอมา ห้า ดาวนะครับ มาดูดีกว่า Electric Orb เนี่ย ดี พี เอส ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเก้า ล้านละ เนี่ยเนี่ยสมเหตุสมผลนะ ดูจาก cooldown เนี่ย Shield Blast เนี่ย สี่ ล้านกว่าไว้ทำลายเกาะ ไม่แย่ สี่ ล้านกว่าต่อวิ ก็ไม่แย่จริงๆแหละ อ่ะ Head Laser สิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านนะครับ ต่อไป skill Railgun เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน แต่แม่งขัดใจว่ะ มัน damage และ cooldown ตามหลักเนี่ยมันควร สามร้อย บี หรือเปล่านะ อันนี้มันไม่น่าใช่ รู้สึกว่าแปลกๆแล้ว Shoulder Cannon ปืนใหญ่บนไหล่ก็ สามสิบสี่ ล้านต่อวิ Astro Laser สามสิบแปด ล้านกว่าๆต่อวิ ทีนี้ก็หาเงินกันแบบยาวๆเลย ยี่สิบ บี นะครับ ยี่สิบ บี สองหมื่น ล้านอะแต่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ ประมาณ wave เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เนี่ย มันจะเปลี่ยนศัตรูและ ตัวที่ออกมาจะเลือดเยอะขึ้นก็น่าจะได้เงินแบบเร็วมากๆเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะฮะ ว่าแต่ตอนนี้คือ damage ตัวอื่นทำไม่ทันแล้วเนี่ย ไอตัว Corrupted แม่งตีเร็วมากเลย อ่า นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ โอ้โห เลือด ก็ก็เคลียร์ได้นะ ที่ดูก็ยังเคลียร์ได้ แล้วเงินเด้งอย่างไวเลย <laughs> โอเค พี่ว่าเคลียร์ได้เรื่อยๆเว้ย ดีไม่ดีตัวนี้นะแม่งไปได้แบบสองสามร้อย wave อะเดานะ เดาเดาดู อ่ะ เรามาดูเลเวลสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ที่ หก ดาว หก ดาว Electric Orb กลายเป็น ห้าสิบ ล้านต่อวินะครับ ส่วน Shield Blast ก็จะเป็น แปด ล้านกว่าๆต่อวินะฮะ ก็มันทำลายก่อคิดว่าแรงอยู่นะ Head Laser สามสิบ ล้านต่อวิ เรียวกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านต่อวิเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน Shoulder Cannon สี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ Astro Laser ห้าสิบสี่ ล้านนะครับ อืม ถ้าดูจากตัว cooldown อะไรเงี้ย แล้วก็ damage อะทุกอันอะมันสมเหตุสมผลหมดเลยนะ ยกเว้น skill ที่กดใช้มันดูแปลกๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไป test ตอน wave หลังๆเลยแล้วกัน เพราะเชื่อว่า wave แรกๆอะยังไงทีเดียวก็ตายอยู่แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวตอนตัดคลิปพี่จะ skip ไป wave ท้ายๆเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ wave หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เริ่มแล้ว เริ่มเคลียร์ไม่ทัน แต่ว่าถ้าเรามี skill เนี่ยเราสามารถกดเคลียร์ทั้งแบบได้แบบทันทีเลยนะ อ่า แล้วก็ระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้ลองคำนวณแล้ว อย่าง Electric Orb นะครับ ดี พี เอส ห้าสิบ ล้านใช่ไหม ถ้าลองเอา damage สี่ร้อยสองล้านห้าแสนสองหมื่นเนี่ย ไปหาร Attack Cooldown ที่เป็น แปด วิเว้ย มันจะได้ ดี พี เอส เท่ากับข้างบนพอดีแบบเป๊ะเป๊ะเลย แต่เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง Shield Blast ด้วยทุก skill เนี่ยมันจะเป๊ะแบบพอดีเป๊ะเลยเว้ย ยกเว้น skill ที่กด เพราะ skill ที่กดเนี่ย ตรงนี้มันจะเขียนว่า ดี พี เอส อยู่ที่ เอ่อสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน แต่ damage จริงๆ มันเขียนว่า เก้าสิบ บี คือ billion ก็คือ เก้าหมื่น ล้านเนาะ cooldown attack cooldown ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าตามหลักเนี่ยมันควรจะขึ้นเป็นหลัก T ด้วยซ้ำไป trillion อะเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้ขอแค่กด skill ทันยังไงพวกนี้ก็ตายเว้ย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มาทดลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเลือดอยู่ที่ สิบเก้า บี แล้วก็เต็ม map เลย คือถ้าไม่กด skill ก็เคลียร์ไม่ทันนะเนาะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวลองกดดู ปุ๊บ นี่ map โล่งเลย เอาง่ายๆเนี่ยขอแค่ไม่เจอตัวละครที่แบบมันเดินเร็ว หรือจอค้างหรือใดๆก็ตามเนี่ย แล้วถ้ามีตัวแบบหยุดเวลาให้มีตัว slow อะไรเงี้ยให้อะแม่งสามารถไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนถึงแบบ limit พี่ว่าประมาณสักสามร้อยกว่าอะมีความเป็นไปได้สูงเลยที่ไปที่ถึงสามร้อยอะแต่ก็นั่นแหละครับ วันนี้เราไม่ได้มาแบบไปไกลสุดเนาะเราแค่มาดูตัวละครแบบแค่มารีวิวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะปล่อยให้บ้านแตกเลยละกันเนาะสรุปยังไม่ทันได้ปล่อยแตกเลยแม่งเอ้ย <laughs> จริงๆ ถ้าพี่วางตัวอัพนาฬิกาหรือแม้กระทั่งแบบโกโจ หรือจะเป็นตัวที่แบบ confuse อะไรเงี้ยได้เนี่ย พี่ว่าไปได้เรื่อยๆแต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ตัดสินใจลงแค่ Corrupted the Juggernaut แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องตัวละครมันเดินเร็ว แล้วก็พุ่งออกประตูไปเลย พี่มีเรื่องสงสัยว่าเราสามารถเอา Juggernaut สองตัวไปด้วยกันได้ปะน่าจะได้ใช่ไหมไหนลองดิ ใส่เข้าไปสองตัว โอ๊ะได้ว่ะ แปลว่าถ้าสมมติกดใช้เนี่ยมันก็จะมี The Juggernaut สองตัวใช่ไหมล่ะ ตัวหนึ่งเป็น Corrupted ตัวหนึ่งเป็นตัวธรรมดา น่าสนใจ น่าสนใจ เอาจริงแบบนี้เนี่ยเป็นแบบหนึ่งที่พี่เล่นแบบจากศูนย์อะจากศูนย์ของจริงโดยที่ไม่ขอให้น้องคนไหนเข้ามาช่วยเลย เพราะรู้สึกว่าการเล่นเกมเนี่ยสู้ด้วยตัวเองสนุกกว่า สู้ด้วยการที่มีคนแบกเว้ย เอาเป็นว่าสำหรับแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเล่นน้อยลงนะครับ ก็จะมาแค่รีวิวตัวละครที่น้องๆขอหรือไม่เคยรีวิว เพราะตัวคอนเทนต์เกมพี่ก็ไปค่อนข้างจะสุดเกือบทุกอันแล้ว จะเหลือแค่ด่านตัว อีเวนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด wave เนาะที่ยังไปไม่ได้ เอาจริงตัวเกมมันยังไปได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่าดูจากสุลต่านเมื่อวานที่เขาให้เราเซ็นตัวละครเนี่ยเห็นแล้วว่ามันยังไปได้อีก แต่สำหรับพี่ก็เดี๋ยวไป map อื่นบ้างละกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า